ตอนนี้นะครับการเมืองเนี่ยซัดกันนัว เอาคนแรกก่อน คนแรกที่ออกมาเปิดเผยก็คือคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์พี่โอ ออกมาบอกแล้วว่าลุงป้อม จะเป็นผู้กำกับเอง จะเป็นผู้กำกับลุงป้อมจะสวมบทสปิลเบิร์กนะฮะ แต่ล่าสุด ท่านเสรีพิสุทธิ์ หลังจากที่ถอนตัวออกไปไม่ร่วมรัฐบาล มีเสียงเดียวก็ไม่ร่วม เลิกร่วม ก็ออกมาเปิดงานใหญ่งานไปเยี่ยมชั้น 14แล้วก็ไล่เลียงมาเลยว่าสมัยดำรงตำแหน่งผบ.ตร.มาขอตำแหน่งตำรวจกันฉ่ำ ไล่มาเลยทั้งวงการ นะ ต่างๆนานาแล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการปล่อยเป็นซีรีส์ต่างๆว่าอะไรยังไง เมื่อวานนี้ปล่อยไปแล้ว teaser แชทว่าไปเยี่ยมคุณทักษิณที่ชั้น 14โอ้ยตอนนี้ก็ร้อนๆเดือดๆกันคุณนะ ทุกคนก็จับจ้องนะคะว่า ท่านเสรีจะมีหลักฐานอะไรนอกจากแชทไลน์อีกหรือเปล่า เพราะคนว่าบอกว่าป่วยจริงป่วยทิพย์ป่วยอะไรต่างๆนานามีรูปไหม มีรูปไหม แต่ใบรายชื่อใบเยี่ยมของกรมราชทัณฑ์นะมันไม่มีท่านเสรีอีก โอ้โหตอนนี้นะโซะกันนัวแล้วเธอ การเมืองมันจะเข้มข้นนะ ท่านเสรีบอกว่า อายุไขของรัฐบาลจะสั้นไปอีก ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันฟันธงเลยลุงป้อมเป็นนายกแล้วล่ะ ไม่ใช่อะไรนะ ร้องกันจนนายกหมดบัญชี นึกออกไหม เพื่อไทยมี3ท่าน ไปแล้ว1ถ้าร้องไปเรื่อยๆหมดอีก ไปหาท่านอนุทิน หมดอีก ลุงป้อมได้เป็นละจบ เลิกร้อง นึกออกไหมล่ะนี่ผู้กำกับเยอะมากตอนนี้นะคะการเมืองนะจะมีสเต็ปเป็นหนังเป็นซีรีส์ นะเป็นหนังเป็นละครต่างๆลุงป้อมเนี่ยเป็นสปิลเบิร์กส่วนท่านเสรีก็เป็นผู้กำกับซีรีส์ นะ จาก Netflix ไหมไม่ใช่ไอเชียอีไม่ใช่แต่เป็นซีรีส์ในการเมือง มันๆนะคุณนา